นี้ก็เลยเป็นวันพิเศษ จากนี้ไปฉันเช้าฉันเพลจนกว่าจะออกพรรษา เพราะว่าจะได้เตรียมการเตรียมงานหลายสิ่งหลายประการ เสียงระฆังก็ดังเป็นที่เรียบร้อย <coughs> โอ
จากวัดห้องหองเนี่ยทุนพุ่นน่ะ <laughs> ทุนการศึกษา
สาธุ สาธุ <laughs> โอ้ <coughs> เตรียมการเตรียมงานเนาะ เออ เมื่อเตรียมการเตรียมงานเราก็ต้อง <coughs> ฉันเช้าฉันเพลตามปกติที่เราเคยปฏิบัติมา เพราะว่างานออกพรรษามหาปวารณา เป็นงานพิเศษที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาเราเรียนมา ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราจะได้เสด็จลงจาก เทวโลก นี่เพราะฉะนั้นจึง ทำให้พุทธบริษัททุกฝ่าย ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย อย่างมั่นคงกระตือรือร้นต้อนรับ สมเด็จพ่อ จะได้เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์เนื่องจากว่า สมเด็จพ่อไป เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อทดแทนพระคุณของ สมเด็จแม่ ที่เมตตาให้ชีวิตมา นี่เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามจึงเตรียมตัว แล้วก็เตรียมสถานที่ ตามสมควรแก่เหตุ เนื้อบัดนี้ก็เสียงระฆัง ดังกังวานไปที่เรียบร้อยพวกเราก็พร้อมกัน โอ้ สาธุ อันมาพ่องได้เลยไหมมันนี่ อาจารย์ชวกร ได้แล้วบ่ เอออ่ะนิมนต์เตรียมซะละ
ขอมูลท่านใด
ฮะ
ขอมูลครับ
ใช่ก็
ขอมูลครับ